สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้น่ะ ยายน่ะเสียน
มาเอ็ดลายผ้า
เฮ็ดลายผ้า
เอาหันนี่ถือนิ่งๆห้ามอันนั้นเด้อห้ามกระดุกกระดิกเอายับไป แจ้งบ่
แกล้งเถอะ
เอาลงมานี่เอามาลงมาลาย
นี่เด้เห็นบ่ที่มันงามบ่ เฮ็ดบน
อันนี้ล่ะเฮือนเครือใหม่นะจ๊ะเนี่ยมันมีนิ่งจังล่ะเฮือนเครือใหม่นะจ๊ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ดิ เอามาเซอร์ตัวนี้นี่ สวัสดีค่ะ นิ่งเอานิ่งๆนะแม่ เนี่ยมันกระดุกกระดิก
เมื่อนี้น่ะลาเลิกเรียนมาแล้วแล้วบัดที่นี้น่ะลาก็เลยได้สะไลฟ์สดเธออียาย อันพอแล้วเลิกเรียนมาแล้วนะละ
เมื่ออื่นก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วหยุดอีกแล้ว
แม่ก็ดีใจแท้ เลย
หยุดอีกแล้ว
หยุดหลายมื้อล่ะ
หยุด3 วันเลยนะคะ
อัน มันเสียน เมื่อว่าคันวันจันทร์หน้านี่นะก็เป็น
เป็นวันที่1 มีนา
มีนาคม
มกรากุมภามีนาเมษา
เดือนที่ 3
เอาร้องหน่อย
เอายายเคยเห็นเคยเบิ่งติ
ยายเบิ่ง พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
โอ้ยล็อกไปลงมาไม่ได้แล้วเนาะ
ลายผ้าที่เฮือนเคอใหม่นั่นล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งลายมัน เอ็ดแบบนี้ล่ะนี่แหละเสื้อลายนี้เสื้อนี
นี่ลายหมดแต่ว่าลายเก่านั่นน่ะ
้ ใส่เสื้อตัวนี้นะจ้านี่
สวยไหมจ๊ะ คุณยายเนี่ยเป็นนางสาวและสวยมากๆเลยค่ะ แล้วอียายน่ะก็ชอบสวยนำ แล้วผมหน้าม้ากะบ่มีเท่าเลยหรอกเด้
ชอบสวย
ผมหน้าม้าล่านาอัน มันตัดออก
เอาเสื้อหูให้แน่เห็นไหมเอาไปหู
นี่เสื้องามบ่จ้า เสื้อยายงามบ่อยากได้แกะ
สั่งมา
อยากได้กะสั่งมาเฮอล่าเลยแล้วล่ากะสิเอาเฮอพ่อแม่พี่น้อง
สั่งมาสิตัดเฮ้อ
ล่ากะละเอาเสื้ออันตัดมาเฮอ เห็นบ่เมื่อวานนี่เดล่ามีได้ไลฟ์สดเธออียายเลย กลับคืนมา และเลิกโรงเรียนมา
จนมืดเนาะเรื่องโรงเรียนมาจนมืด เด้อกว่าสิได้แต่ละเส้นพี่น้อง
มื้อนี้ฮ้อนบ่จ้า
ยายนั่งตำหัวจะมาหื้ออ่อน
มันเริ่มฮ้อนแล้วเด้
อากาศมันเริ่มร้อนแล้ว มันร้อนแล้วนะ เริ่มร้อนแล้ว
หาบางเทื่อมันก็หนาว
เปิดพัดลมเบิดคืน
และก็คือกันนั่นล่ะ อีแม่กะเทวปิด และกับเทวเปิดอยู่
ปิดไอ้เพิ่น มันฮ้อนเนาะ
อีแม่หนาว
เอ้า แม่น่ะหนาว
แม่ล่ะน่ะจักเป็นหยังก็ไม่รู้ มีแต่เทวปิดพัดลมอยู่
คนเลือดจางต้น คนเลือดน้อย อ้วนหังเลือดจาง
พ่อล้านน่ะกะท้องบักเหนียวหนึ่ง
เอ้า
จัก
มีแม่นพ่อมีลูกบ่หั่น
โอ้ พ่อกินข้าวหลาย
โอ๊ยตาย อย่าไปเว้าออสื่อ อยากอายเพิ่น อย่าไปเว้าให้เพิ่นฟัง อยากอายเพิ่น
มื้อนี้น่ะละเลิกเรียนมาแล้วเด้ แต่ว่าละบ่มีการบ้าน ดีใจแท้
หยุดจักมื้อก่อน
สามมื้อพุ้น
มื้อเลยเนี่ย วันอะไร
วันศุกร์ วันเสาร์ อาทิตย์
โอ้
ดีใจแท้เด้
น่าดีใจ แต่ว่ายายปวดหัวแล้ว
แต่ว่ายายมีดีใจ
อย่าซอเด้อ ห้ามซอกันเด้อ
โอเค
พอเลยแล้ว จักนาทีแล้ว
พ่อแม่พี่น้องนะ มื้อนี้นะ ละสิเว้าอีหยังให้ฟังเรื่อง
เว้าหยัง
เรื่องว่าหมูตุ๋นนะมันเซาแล้ว แล้วบัดที่นี้ละพาหมูตุ๋นไปหาหมอ
หมูตุ๋นนะมันดื้อ
มันเซาไข้แล้ว มันเริ่มเซาไข้แล้ว
เก่ง
มันเห่าก็เป็นแล้ว
เห่าก็เก่ง
สุดยอดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว กรรไกรยายไปทางไหนเนาะ
ยายหากรรไกรไม่เห็น
กรรไกรแก๊บๆ นะเฮ้ย
อยู่ในห้องบ่
ไปทางไหน เห็นเขาเลยแล้วล่ะ
ห้า
เราก็ได้ห้าแล้ว
เอามันถึงหกเด้อ จะฝากกดไลค์ หก
นี่หลังงานยายละออกก็ได้ เอ็นอันนี้
หมูตุ๋นนะมันสุดยอดเลยได้จ้าพ่อแม่พี่น้อง หมูตุ๋นนะมันเริ่มหายไข้แล้ว แล้วมันก็ได้ออกมาทางนอก มันได้ออกมาทางนอก มันก็เลยดีใจคัก ดีใจเนี่ย เมื่อวันก่อนนั่นล่ะ เมื่อวันก่อนนั่นล่ะ อีแม่ก็เลยไปซื้อข้าวแล้วบัดที่นี้ก็เห็นหมาน้อยๆ น่ารักกัน แล้วบัดที่นี้ก็เลยไปขอเขาเจ้ามา มีได้ลักเด้ คันลักตำรวจสิจับเอาเลยหั้นแหล้ว คันขอก็มีเป็นหยังก็ได้ แต่ว่าคันเอามาเมื่อวันแรกนะ มันให้หาแม่มันเฮ้ย แม่หมา
โอ้ย แก้วเบรกรถ ว่าแต่รถแล่นมาอีแก้วเบรกก่อนเลย
<laughs> เมื่อก่อนนั่นเด นกล่ามันหายชื่อว่าอีแก้วหั่นเด มันที่จริงมันต้องอยู่ในต้นมะขามเนาะ มันเพิ่นบดอันนั้นออกก็ไม่รู้ แล้วบัดที่นี้หาเห็นเซ้ยเลย แล้วอันลากะ หาบางเทื่อมีรถมามันก็กิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่
มันเบรกรถ
เสียงเบรกรถนี่เมื่อกี้นี่ได้ยินบ่
มันเบรกรถได้อีแก้วน่ะ เบรกรถ
ยาย ถึง 7 นาทีแล้ว
เออ ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ พรุ่งนี้เราค่อยถ่ายไลฟ์สดไลฟ์คลิปด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ